สวัสดีครับคุณผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาติดตามรับฟังภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันครับ เมื่อเร็วๆนี้กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สี่ สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มอบเครื่องอุปโภคประกอบด้วยอินทผลัมน้ำหวานข้าวสารแก่กำลังพลและครอบครัวที่นับถือศาสนาอิสลามเนื่องในเดือนรอมฎอนประจำปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ พร้อมกันนี้ได้สอบถามความเป็นอยู่การปฏิบัติตัวในช่วงเดือนรอมฎอน และให้การถือศีลอดผ่านไปด้วยดีณหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สี่ สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาตำบลน้ำดำอำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีนี่คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับ